ยอแสงสุริยนต์ ถึงต้นไทร ยอแสง สุริยนต์ ถึงต้นไทร จวนจะใกล้ น้องน้ำ เออ ดงลำดวนเอ มืดพยม เย็นพยับ เอย จับอากาศ แววปีศาจส่งเสียงเอยสำเนียงหวน ช่างวิว วับ จับใจ ให้รันจวน ชักสีจันทร์ปั่นป่วน เง อ อยู่ที่เดียวเอ พยาค่ะพี่ พี่สีจันทร์ ทำไมไม่ไปล่ะพี่
ท่านแม่ทัพ
พี่สีจันทร์
เราก็เดินทางจากกรุงศรีมาไกลโขแล้วก็ผมคิดว่าม้าของเราอาจจะเหนื่อยล้านะขอรับ
ถ้าเช่นนั้น นำกองกำลังทหาร และม้าศึก ไปพักตรงด้านนู้น ให้ได้ดื่มน้ำให้กินหญ้าให้หายเหนื่อยหากทุกคนหายเหนื่อยแล้วเราก็จะได้เคลื่อนทัพกันต่อ
ได้ขอรับนายท่าน
พี่สีจันทร์
ม้ามึงเดินแปลกว่ะ